Becky Challenge Keyword นี้ทำเสียงยังไง
ตกใจ โมโห เศร้า กุ๊กกู
น่ากลัวน่ากลัวเหรอ ตึ๊ว ไม่มีใครกลัวแน่เลยอะ
เปิดประตูค่ะ
น่ากลัวปะ
หมาป่า
เขาเป็นเสียงยังไงนะฮู้ ฮู้ ฮู้ฮู้ไม่ใช่อู้ อู้ หาโทนเสียงฮู้ ฮู้
แวมไพร์ นางรำ
ตึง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 
ผีปอบ
เป็นผีปอบที่น่ารักที่สุด
สี่ป่าช้า เออ
ค่ะก็ฝากสี่ป่าช้าด้วยนะคะ เข้าโรงภาพยนตร์วันที่ สิบ เมษายนนะคะ มาดูกันเยอะๆนะคะ